ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้ติดตามโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม สู่ความยั่งยืนแบบพอเพียงค่ะ ดร.ชัยยศ อิ่มสุวรรณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา 41 พร้อมคณะ ได้เดินทางมาตรวจติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม สู่ความยั่งยืนแบบพอเพียง โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม อำเภอบางมูลนาก โดยโรงเรียนดังกล่าวได้รับรางวัลเป็นโรงเรียนต้นแบบระดับประเทศ ซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ศูนย์คุณธรรมและโรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ได้ร่วมกันเป็นภาคีและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบ ด้านคุณธรรมจริยธรรม สู่ความพอเพียงในการส่งมอบหลักสูตร เพื่อนำไปใช้กับโรงเรียนทั่วประเทศให้เป็นแบบอย่าง ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ซึ่งมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน ได้แก่กิจกรรมชุมชน ชมรม และกิจกรรมเพื่อสังคมสาธารณประโยชน์ โดยให้เป็นกิจกรรมที่พัฒนาส่งเสริมจิตสำนึกด้านคุณธรรมจริยธรรม มีครูเป็นที่ปรึกษา โดยใช้กิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมได้แก่ การเสริมสร้างระเบียบวินัย ใส่ใจ สามัคคี ความดี มากมีความกตัญญูกตเวที น้อมนำจิตอาสา พัฒนาโรงเรียนสีขาว และกระตุ้นให้เกิดคุณธรรมเป้าหมาย 3 ประการคือ ซื่อสัตย์รับผิดชอบ พอเพียง สำหรับนักเรียนที่ฝึกปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และพัฒนาไปสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างสมบูรณ์ และจากการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ไปสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรมนั้น ผู้ปกครองส่วนมากเห็นลูกหลานของตนมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เช่นกิริยามารยาทเรียบร้อยขึ้น ช่วยเหลืองานบ้านและมีจิตสาธารณะ รวมทั้งกลุ่มผู้ปกครองได้มีการรวมตัวกันจัดตั้งชมรมเครือข่ายผู้ปกครองจิตอาสา จึงเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการด้วยค่ะ
สังคม ได้